ผู้คนทั่วมุมโลกนะทุกคนดูสิแบบคนเยอะเลยที่เข้ามาเที่ยวไทย มีหลายประเทศหลายสัญชาติ สบายดีสวัสดีทุกคนสำหรับตอนนี้ศูนย์กาอยู่ที่สนามบินสุวรรณภูมินะทุกคนซึ่งสำหรับคลิปนี้ศูนย์จะพาทุกคนมาเบิ่งบรรยากาศล่าสุดอยู่ที่สนามบินสุวรรณภูมินั่นเองว่าปัจจุบันนี้มี นักท่องเที่ยว มาเข้ามาประเทศไทยหลายดีบ่นั่นเองไปเพื่อเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาศูนย์กะ จะพาทุกคนมาเดินชมบรรยากาศล่าสุดอยู่ที่ ตอนนี้ศูนย์อยู่ที่ชั้นสี่ของสนามบินสุวรรณภูมินั่นเอง ภาพบรรยากาศล่าสุดพี่น้อง นักท่องเที่ยวที่ว่า หลายเลยไม่ว่าจะเป็นคนไทยเองหรือว่าเป็นคนต่างประเทศ หลายเลยล่ะพี่น้อง อยู่ข้างหน้าคนเต็มเลย <laughs> เนี่ยก็ใกล้เทศกาลนะ ใกล้สงกรานต์นะพี่น้องกะนักท่องเที่ยวกะจะเริ่มมา หลั่งไหลเข้ามาเที่ยว เมืองไทย กะ น่าจะร้ายเลยล่ะ ตอนนี้ศูนย์อยู่ชั้นสี่ ของ อาคาร สนามบินสุวรรณภูมินั่นเองนะนี่ก็นี่ก็เป็นแค่ เป็นแค่ ภาคส่วนเดียวหรือว่าเป็นแค่ส่วนหนึ่งของสนามบินสุวรรณภูมิเพราะว่าสนามบินสุวรรณภูมินี่เป็นสนามบินที่ใหญ่มากๆเลยติดอันดับโลก พี่น้อง ศูนย์พาทุกคนมาเดินชมนักท่องเที่ยวนะวันนี้พี่น้องแบบนักท่องเที่ยวแบบ อลังการมากๆเลยเบิ่งดิฮะ คุณพี่น้องเพิ่นอ่า อ่า เรียนคิวยืนรอคิวอ่ากันเขาไปอ่า ซื้อตั๋วเครื่องบินนะทุกคนน่าจะ เยอะมากๆเลย ผู้คนเดินอ่า ยืนเข้าจองตั๋วโอ้สายนี้เยอะเลยทุกคนสายนี้คนเยอะเลย นู่นคนเยอะเต็มหมดเลยฝั่งโน้นก็เต็ม ตรงนี้ก็ คนจองคิวกันเยอะสายนี้ บอกเลยว่า ปังมากๆเลยประเทศไทย
นำของเหลว เจล สเปรย์ ที่มีขนาดบรรจุภัณฑ์เกินหนึ่งร้อยมิลลิลิตร
คนทุกคนอยู่อยู่ฝั่งนั้นก็จะมี ผู้คนหลายเช่นกัน
นำติดตัวขึ้นเครื่องบิน ผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะนำของเหลว เจล สเปรย์ ที่มีปริมาตรเกินกว่าที่กำหนดขึ้นเครื่องบิน
โอ้โหอลังการจริงๆ โอ้ทุกคน รูปปั้นใหญ่มากเลย นี่นะทุกคน มังกรกัน ทุกคน เด็กต่างชาติ นี่ตรงนี้ก็บ้าวเหมือนกันทุกคนว่าสุดอลังการเลย แต่ละสาย ตรงนี้ก็เต็ม ตรงนั้นยิ่งเยอะ <laughs> โอ้โห ปังมากๆเลยทุกคนเมืองไทย นักท่องเที่ยวเยอะ เยอะจัดเลยละ ไปทุกคนเดี๋ยวเราไปดูอ่าโซนนั้นกัน บางทีเขาก็จะมีอ่าเป็นทัวร์นะทุกคนเป็นทัวร์สาวจีนนะ จะมี ผู้คนทั่วมุมโลกนะทุกคนดูสิแบบคนเยอะเลยที่เขามาเที่ยวไทย มีหลายประเทศหลายสัญชาติ
จริงๆจริงๆต้องบินเนี่ยเชียงใหม่นี่ยกเลิก
ตรงนี้จะเป็น การบินไทย โห ถือว่า สนามบินสุวรรณภูมินี่ แน่นมากเลยทุกคนผู้คนแน่น อ่าแล้วร้านนี้ก็จะเป็นอ่า โซนข้างนอกนะทุกคนโซนข้างนอกก็จะเป็นอ่าชั้นที่สี่เหมือนกันแล้วก็จะมีอ่ารถขนส่งด้วยว่ารถอ่า รถส่วนตัวนะเขาจะเอาขึ้นแบบมาส่งผู้โดยสารหรือว่ามาส่งพี่น้องอะไรทุกคนเขาก็จะมาส่งข้างบนนี่ส่งส่งขั้นที่สี่เลยแล้วก็จะมีอ่า พี่พี่แท็กซี่นี่พี่แท็กซี่ก็จะอยู่ฝั่งนี้ ไปเดี๋ยวศูนย์อ่าพามาเดินอ่าชมวิว ด้านนี้กัน ว้าวทุกคน วิวแบบสุดยอดมากๆเลย โอ้โหออกมาหลันนอกแดด <laughs> แดดมากๆเลย ทุกคนภาพบรรยากาศโอ้โหแบบใหญ่มากๆเลย นี่ทุกคน สนามบินสุวรรณภูมิ นี่ก็เป็นแค่ส่วนหนึ่งของสนามบินแค่นั้นทุกคนก็ถือว่าใหญ่แล้ว ถ้าว่าเฮาแบบว่าเดินแบบครบเบิดอยู่ในสนามบินนี่คือจะเดินบ่ได้เพราะว่าสนามบินมีขนาดใหญ่แล้วก็มีหลายกิโลนั่นเอง พี่น้องคุณ สนามบินเมืองไทย คุณพี่น้อง ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ ตัวเบ้อเร่อเลย ขึ้นมาข้างบนเนี่ยเพื่อนก็จะให้วิ่งเร็วสุดอยู่ที่ยี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะทุกคน ไปทุกคนเดี๋ยวเราลงเราลงไปข้างล่างกันดีกว่า ข้างล่างก็จะเป็นอ่าชั้นถัดไปก็จะเป็นชั้นที่สามนะทุกคนบันไดเลื่อนเขา สวยมากเลยเป็นบันไดเลื่อนแบบเรียบนั่นเอง
ระวัง สิ้นสุดทางเลื่อน
ข้างล่างก็จะเป็นร้านอาหารทุกคน ร้านอาหารชั้นสาม สำหรับตอนนี้ศูนย์กา ลงมาอ่า ชั้นข้างล่างสุดแหละของสนามบินนั่นเอง ศูนย์กา กำลังจะมาซื้อตั๋วนะทุกคนจะเดินทางเข้าอ่าในเมืองและ จะเดินทางด้วยรถไฟฟ้า Airport Rail Link นั่นเอง อ่าสุดท้ายในศูนย์กา อ่าจะขอจบคลิปไปเพียงส่ำนี้ก่อนเด้อทุกคนสุดกะ จะได้ลำลาพี่น้องทุกคนไปก่อนเนาะคลิปหน้าพบกันใหม่กับสบายดีสบายดีคลิปหน้าพบกันใหม่เด้อบ๊ายบายทุกคน